สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่นกพาไปชม เดอะ ริเวียร่า จอมเทียนนะคะ เดี๋ยววันนี้ยุ้ยกับพี่วิตตี้เนี่ยจะพาไปชม เดอะ ริเวียร่า โอเชี่ยน ไดร์ฟ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้พี่วิตตี้อยู่ไหน เดี๋ยวขอไปหาพี่วิตตี้ก่อนนะคะ นี่ไงพี่วิตตี้ทำอะไรคะเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ fashion week นะคะคุณ
อ้าวเหรอนึกว่า Ocean Drive ที่ไมอามี่ซะอีก
ไม่ใช่มานี่เลยค่ะ
อ่าอ่าโอเค ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ยุ้ยกับพี่วิตตี้จะพาไปชม เดอะ ริเวียร่า โอเชี่ยน ไดร์ฟ นะคะ
ซึ่งเป็นโครงการที่ cool เจ๋งดีไซน์ดีที่สุดของพัทยาณตอนนี้
โอเค เดี๋ยวคูลขนาดไหนนะคะ
อืม
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
เย้ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวอาคารจริงชั้น เก้า นะคะ และตรงนี้ก็คือโถงลิฟต์โอ้ยพี่วิตตี้ดูสิ
โถงลิฟต์ ค่ะ
ขนาดโถงลิฟต์อะยัง
แค่โถงลิฟต์ก็กินขาดแล้วอืม
สวย มีความแบบเป็นวัยรุ่นแบบมีสีสันสดใสมาก
ใช่แล้วเฉดสีที่ใช้ก็จะเป็นสีแดง classic red ซึ่งแตกต่างและโดดเด่นจากโครงการอื่นอยู่ตั้งแต่อ่ยู่พัทยามาเคยเห็นโครงการไหนที่ใช้สีนี้บ้างไหม
ใช ไม่เคยอ่ะ เรียกได้ว่า unique มากๆ บอกเลย
unique มากๆ
และที่นี่นะคะก็จะมีห้องตัวอย่างด้วยกันทั้งหมด สาม type นะคะ เดี๋ยวยุ้ยกับพี่วิตตี้เนี่ยจะแยกกันพาไปชมแต่ละห้องเนาะเดี๋ยวให้ยุ้ยพาไปชมก่อนนะ
โอเคได้ ได้เลยเดี๋ยวดิฉันจะรอชมห้องที่สวยที่สุดเช่นกันฝั่งด้านโน้นอ่ะเจอกันนะคะ
โอเค ค่ะ และตอนนี้ยุ้ยก็อยู่ในห้อง one bedroom นะคะ สามสิบเก้าจุดสี่ ตารางเมตรนะคะ ซึ่งที่ The Riviera Ocean Drive เนี่ยเราให้เป็น fully furnished นะคะ ซึ่งที่นี่จะมีการออกแบบดีไซน์นะคะ ให้ค่อนข้าง unique นะคะ แล้วก็แตกต่างจากโครงการอื่นที่เราเคยสร้างมา สังเกตได้จาก top ครัว top หินตรงนี้นะคะ เราเลือกเป็นหินสีแดงนะคะ เพื่อที่จะแบบให้มันดูแบบสดใสวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยมีสีสันนะคะ อ่า ตู้เย็นนะคะ ตรงนี้ ได้ด้วยนะคะ เครื่องซักผ้า เตา ฮูดนะคะ ไมโครเวฟ โต๊ะทานข้าวนะคะ สวยงามหรูหรา มีสีสันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟา โต๊ะกลางนะคะ ทีวีนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่น ห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยก็จะมี built-in เตียง มีที่นอน มีทีวีนะคะ แล้วก็ที่นี่เราทำช่องเสียบ ยู เอส บี ที่หัวเตียงให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถทำทำงานนะคะ หรือแต่งตัวนะคะ แต่งหน้าได้หมดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งเราให้ตู้เสื้อผ้าถึงสองตู้ด้วยกันนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งที่เนี่ยเราได้แบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ ห้องอาบน้ำเราก็จะมี rain shower ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านใน สำหรับที่นี่นะคะที่เราไม่ได้ให้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ wallpaper prop ตกแต่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นโคมไฟ chandelier กรอบรูปนะคะ อย่างนี้จะไม่ได้นะคะ เราเหลือพื้นที่ไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถใส่ความเป็นตัวของตัวเอง ใส่ดีไซน์สไตล์รสนิยมของเราลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปกันค่ะ ตอนนี้พี่วิตตี้รออยู่ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งห้องนอน สี่สิบสาม ตารางเมตรนะคะ นี่เลย โซนนี้จะเป็นโซนครัว บิวตี้ชอบโซนห้องครัวมากๆ เพราะห้องนี้เนี่ยหนึ่งห้องนอนแต่มี kitchen island ให้ด้วย มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ บานด้านหน้าก็จะเป็นกระจก มีไฟซ่อนด้านในดูมีความหรูหราแตกต่าง และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าโต๊ะกินข้าวนะคะ วางเก้าอี้ได้สี่ตัวเลยนะคะ หนึ่งห้องนอน โต๊ะกินข้าวชุดใหญ่ และต่อด้วยห้องนั่งเล่นนะคะ มุมนี้ ซึ่งสามารถ take view ของโซนจอมเทียนได้ แค่ชั้นเก้ายังสามารถมองเห็นวิวทะเลได้เยอะขนาดนี้ และถ้าเป็นชั้นที่สูงขึ้นไปน่ะจะสวยมากแค่ไหน ห้องนอนกว้างมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเตียง size king ค่ะ จากตัวเตียงเนี่ยค่ะสามารถมองเห็นวิวโซนจอมเทียนกลางคืนสวยมากๆ และมองเห็นวิวทะเลด้วยนะคะ ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่มาก หน้าบานนะคะก็จะเป็นกระจกมีไฟซ่อนด้านในสวยงามหรูหราคลาสสิก มุมนี้จะมีอ่า built-in นะคะ สามารถที่จะนั่งแต่งหน้าหรือนั่งทำงาน working woman work from home ห้องน้ำนะคะ กระจกบานใหญ่มากๆ สามารถเช็คความหล่อความสวยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ดูลายกระจกเงานะคะ มีความฟลามิงโก้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น shower นะคะ แยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ มี rain shower ให้ด้วย และตอนนี้ขออาบน้ำสักครู่นะคะ ไปเจอกับยุ้ยฝั่งนู้นนะ คุณคะ กำลังดื่มด่ำบรรยากาศวิว
คุณ ดื่มด่ำบรรยากาศวิวทะเลค่ะ
วิวทะเลวิวเกาะล้าน
คือวิวสวยมาก
คือวิวอลังการมาก
ห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วเนาะที่เราจะพาชมกัน
ห้องสุดท้าย สี่สิบสี่ ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน
คือห้องนี้ดูดูกว้างมากเลยอะเพราะว่ามัน
ดูกว้างห้องนั่งเล่นแบบคือกว้างโอ่โถงมากๆ คือนั่งเรารู้สึกแบบ แกลน
ไม่อึดอัด
ไม่อึดอัดอืม
เนาะ อย่างที่บอกคือที่นี่ออกแบบมาออกแบบฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างแบบ
ลงตัว
ลงตัวใช้สอยได้ทุก
ลงตัวจริงๆ
ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ โต๊ะกินข้าวฝั่งนี้ มุมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ได้แบบนี้เลยนะคะ
ได้แบบนี้ค่ะ
พี่วิตตี้ อันนี้โต๊ะทานข้าวเนาะ
สี่ตัว
ค่ะแล้วตรงนี้นะคะก็จะมีที่ใส่รองเท้าให้ด้วยนะคะหรือถ้าไม่อยากใส่รองเท้าก็สามารถเก็บของอย่างอื่นก็ได้นะคะ
ซึ่งมีห้องนี้ห้องเดียวเนาะที่มีชั้นวางรองเท้าห้องอื่นไม่มี
ใช่ค่ะ
โซนครัวนี่คือแบบกว้างนะมุมเนี้ย เหมาะกับยูมากๆเลยครัวเนี่ย เป็นผู้หญิงชอบทำครัว
ใช่คือ <laughs> คือถ้าคนชอบทำกับข้าวอ่ะพี่วิตตี้คือมันเหมาะมากเลยนะมันแบบตรงนี้เนื้อที่มันค่อนข้างกว้างสำหรับ
อืม กว้างมากๆ
สำหรับ one bed สี่สิบสี่ตารางเมตรห้องนี้
สี่สิบสี่ตาราง มีพื้นที่ในส่วนของแบบจัดเตรียมอาหารเนาะอ่างตัวนี้ก็ใหญ่มากๆ
ใช่
เตาไฟฟ้าสองหัว อืม ครบครัน
อืมตู้สวยงาม
ค่ะ
perfect
perfect มากค่ะมุมนี้ อ่ะ
ห้องนอนคือห้องนอนห้องนี้ชอบมากเลยอ่ะพี่วิตตี้เพราะว่ามันเห็นวิวทะเลแบบเห็นทางฝั่งด้านนู้นแล้วก็ฝั่งแบบ
อือฮึ ด้านสัตหีบ อ่ะฮะ
เกาะล้าน
ค่ะคือแบบวิวโปร่ง
คือแบบ enjoy
อือฮึ คือตื่น ขึ้นมาเนี่ย
enjoy sunset
สิ่งแรกที่มองเห็นไม่ใช่สามีนะคะ ซี วิว
sea view <laughs> เอ๊ะอย่าเอาเรื่องตัวเองมาพูดสิคะ
เอ๊ะ คุณ ตู้เสื้อผ้านะคะ อยู่มุมนี้คือการจัดวางลงตัวหน้าบาน
สวยงามใหญ่
สวยงามค่ะ
ใส่เสื้อผ้าได้เยอะเลยสามารถยัดพี่วิตตี้เข้าไปได้เลยนะคะ
ใส่เสื้อผ้าได้เยอะ ได้เลยค่ะ สามคน <laughs> โอเค
เอ๊ะเข้าไปทำอะไร
จ้ะ มุมต่อไป
มาค่ะ ห้องน้ำนะคะห้องนี้ก็กว้างมากเลย คือไม่
ฮัลโหลโกเก๋
อ้ายคุณ
<laughs> เขาออกสองทางค่ะคุณ
โอ้คือเก๋มากตรงนี้คือสามารถเข้าออกได้สองทางนะคะสมมุติเวลาเราแบบมีแขกเนาะเราก็ล็อกตรงห้องเรา
อืม มีแขก ห้องนอนได้แล้วก็เข้าออกทางฝั่งห้อง living นะคะ
ใช่
และเราสองคนนะคะ พาดูโครงการ The Riviera Ocean Drive แบบจุใจแล้ว โครงการที่ชิคเก๋คูลที่สุดของพัทยานะคะยุ้ย
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือโครงการ
อ่า
The Riviera Monaco นะคะซึ่งจะเป็นพี่มอนนี่กับน้องอินอินนะคะจะพาไปชมกันวันนี้ยุ้ยกับพี่วิตตี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย